ยุบสภา หยุดคุกคามประชาชน แก้รัฐธรรมนูญ สวัสดีครับ มีเลือกตั้งคิดว่าพรรคไหนได้ ผมว่าสมัยหน้าก้าวไกลมาถล่มทลายแล้วนะ นะ แต่แม่งทีมพิธาแม่งเป็นนายกสมัยหน้าดูแล้วกันนะ คุณดูเนี่ยในสภาเนี่ยโอ้โหสสก้าวไกลแม่ง เชือดเฉือนดูเดือดเลือดพล่าน ใช่ไหมครับ ใช่ไหม ส่วนพรรค โบราณพรรคไร้หัว ไม่ได้เรื่องอะ แมงสาบโอ้ย ตัวนี้มาลุ้นนี่ว่าแมงสาบจะสูญพันธุ์หรือเปล่า แมงสาบตอนนี้สูญพันธุ์ในกรุงเทพแล้วใช่ไหม มารอลุ้นว่า แมงสาบนี่จะต่ำสิบต่ำห้าหรือว่าสูญพันธุ์ อ่าครับ การเลือกตั้งข้างหน้ากอไก่ แมงสาบต่ำสิบ ขอไข่แมงสาบต่ำห้า คอควาย แมงสาบสูญพันธุ์ ผมรอลุ้นให้แม่งสูญพันธุ์ <laughs> เพื่อไทยผมว่าคง ไม่มีตัวเล่นแล้วอ่ะ ไม่มีจุดเด่นไม่มีจุดขายแล้วอ่ะหัวหน้าพรรคก็ไม่ใช่ ใช่ไหม หัวหน้าพรรคก็คุมคนในพรรคอยู่มีบารมีคุมคนในพรรคอยู่เป็นที่เคารพเกรงใจแต่ว่าประชาชนก็พึ่งไม่ได้ล่ะ ใช่ไหมครับ ก็ไม่ใช่เป็นความหวังประชาชนใช่ไหม นั้นผมก็ตัดชื่อนี้ออกไปเลยครับว่ายังไงก็ ถึงช่วงของ ขาขึ้น ของเพื่อไทยนะช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของเพื่อไทยขาขึ้นไปขายหน้าผาก ว่ารอบหน้ากูจะได้ที่หนึ่งอีกหรือเปล่าวะหรือกูจะหล่นอยู่อันดับเท่าไหร่นะ ไปมากลายเป็นว่าก้าวไกลจะเป็นคู่แข่งกับเพื่อไทยนะครับ ส่วนพรรคขี้โกงไม่ต้องพูดอยู่แล้วนะมันนี่ผมคาดเดาลำบากมากนะ เพราะว่ามันอยู่ที่พลัง พลังแห่งความขี้โกงนะ พรรคนี้แม่งคาดเดาไม่ได้เลยนะ เพราะมันใช้วิธีการโกงไง แต่ผมบอกเลยแมงสาบนี่แค่ลุ้นว่าศูนย์พันไม่สูญพันพอแล้วผมไม่ไม่ไม่หวังผมแค่คิดแค่สองช้อยว่าสูญพันไม่สูญพันพอ ส่วนไอ้พรรคภูมิทุยใช่ไหมก็โอเคละยอมรับคนบ้านนอกต่างจังหวัดก็ยัง ระบบ อะไรนะหัวคะแนนมันยังแข็งอยู่ ยังไงก็ได้อะมึงไม่ มึงไม่ไปลงคะแนนให้กูกูก็ลากคอไปลงคะแนนให้กู <laughs> ก็ได้อยู่ใช่ไหมครับอ่านี่ก็อาจจะมีอยู่แต่ว่าก็เป็นพรรคขนาดกลางแต่คงไม่ถล่มทลายใช่ไหมครับ อะไรอ่ะพรรคไหนกันอันนั้นก้าวไกลน่าจะมาแรงว่าวันนี้โอ้โหเด็กรุ่นนี้ <coughs> ปีนี้คนอายุสิบแปด ปีหน้าคนอายุสิบแปด ปีนี้คนต่อไปก็ปีสิบแปดเฮ้ย คนจะเพิ่มขึ้นมาปีประมาณล้านคนเนี่ย ปีอายุครบสิบแปด เพิ่มปีละล้านปีละล้าน ใช่ไหมครับ ส่วนไอ้พวกพรรคเก่าแก่ๆก็ทยอยตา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 ยใช่ไหมครับใช่ไหม ไทยศรีวิไลแล้วก็วันนี้ก็แล้วแต่เขา ขอร้องเนาะคือ คือพรรคไทยศรีวิไลเนี่ยผมมีส่วนในการก่อตั้ง นะครับ ผมมีส่วนในการก่อตั้งผมคือผู้ก่อตั้ง ผมขออนุญาตไม่เผาบ้านเก่าได้ไหมครับอย่างน้อย อาจารย์เต้จริงๆก็เหมือนน้องคนหนึ่งนะครับนะ ความเป็นพี่นะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ผมจะมานั่ง เหยียบย่ำซ้ำเติมใครนะ ผมขอว่าโอเคกันนะคือพวกเราไปคิดกันเองนะ อย่าให้ผมต้องถูกประนามหยามเหยียดจากน้องๆเอ้ยเคยร่วมกินร่วม ลุยมาด้วยกันวันหนึ่งมาทะเลาะฆ่าฟันกันเองนะครับนะ นะครับ ผมไม่ใช่คนแบบนั้น ครั้งหนึ่งผมก็เคยนะมีน้องๆที่พักเคยดูแลผม จองที่พักจองตั๋วเครื่องบิน จัดหาข้าวปลาอาหารให้กิน นะวันนี้น้องๆหลายคนยังทำงานที่พัก ใหญ่ผมต้องเป็นคนแบบนั้นเลยนะ ผมขอนะครับ พรรคไทยศรีวิไล ผมไม่มีความเห็นได้ไหม เรื่องอาจารย์เต้บอกแล้วว่าคือผมเป็นพี่อ่ะ ผมเป็นพี่ จะให้ผมมานั่งฟูมฟายโวยวายอาจารย์เต้ก็มีข้อดีนะอย่างน้อยแกก็เป็นคนดึงผมเข้ามา ครั้งหนึ่งแกเคยให้เกียรติผมนะครับ แกเคยมาเชิญผมให้เป็น ฝ่ายยุทธศาสตร์ในการรณรงค์ จะวางแผนเลือกตั้งผู้ว่า เจตนาจริงแกเนี่ยแกจะเล่นการเมืองสนามผู้ว่าแกไม่ได้คิดจะมาเล่นการเมืองสนามใหญ่หรอกครับ แต่เผอิญผู้ว่ามันยังไม่ได้เลือกจนป่านนี้นะครับ แกก็เลยตั้งพรรคผมก็เลยตกกระไดพลอยโจรอย่างนี้เนี่ยผมแค่จะมาช่วยแกทำแคมเปญ ผมทำ เว็บเพจไว้หนึ่งอันคือโครงการ Free Bangkok ในเรื่องรณรงค์ผู้ว่านะเพื่อจะทำให้จะ Free Bangkok คือจะปลดปล่อยกรุงเทพ นะครับ ให้หลุดจากการทุจริตคอร์รัปชันหลุดจากมลภาวะหลุดจากการรถติด จะทำเป็น Beautiful Bangkok จะทำกรุงเทพให้สวยงามเหมือนที่ผมเคยไปเที่ยวสิงคโปร์มาเลไอญี่ปุ่นเกาหลีไชน่า ผมอยากจะทำตรงนั้นผมก็เลยเซตไว้ว่า โอเคเราจะเริ่มต้นเปิดตัวด้วยการทำ Free Bangkok ก่อน ว่ามีอะไรบ้างที่มันมีปัญหามากนัก ขยะน้ำเสียถนนพัง นะครับต้นไม้ใบหญ้าสายฟงสายไฟ เราจะทำให้มันฟรีสิ่งนี้จะปราศจากไปเพื่ออะไรเพื่อให้เกิด Beautiful Bangkok อันนี้คือสิ่งที่ผมจะทำผมก็เป็น ผมเป็น marketing ว่างั้นเนี่ยผมเป็นแค่เป็น marketing เพราะอาจารย์เต้เป็นผู้ว่า แกก็จะมีทีมรองผู้ว่าฝ่ายโยธาฝ่ายอะไรก็เตรียมละ นะครับ ปรากฏว่ามันไม่มีการเลือกตั้งผู้ว่ามันเลือกตั้งระดับชาติก่อน ก็เลยแกก็กลัวผมจะหลุดมือ แกก็เลยตั้งพรรคเลยขอเอาพี่มาเป็นรองหัวหน้าพรรค ผมว่าเอาแค่อ่านั้นก็เปลี่ยนแผนใหม่ นะครับ ในเมื่ออาจารย์เต้นี่หวังผู้ว่า ไม่ได้หวัง สนามใหญ่ แต่อาจารย์เต้ยังไม่ค่อยมีรู้จักมาร์คไม่ค่อยรู้จักก็ ชงโชว์มาร์คให้คนเลือกมาร์ค คะแนนมาร์คก็คือคะแนนของทั้งพรรค ก็จะกระจายไปถ้ามันเยอะมากก็ปาร์ตี้ลิสต์จะกี่คนก็ว่าไปก็เล็งไว้ที่น่าจะได้สักสิบคน นะครับเราตอนนั้นคำนวณว่าถ้าเกิดคนมาออกเลือกตั้งเนี่ยประมาณ หกหมื่นห้าพัน คะแนนเนี่ยก็เท่ากับสสหนึ่งคนถ้าได้หกแสนห้าก็จะได้สสสิบคน ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มองเฮ้ยเราน่าจะได้สัก สิบคนนะ ใช่ไหมครับ เออนั้นก็เลยโปรโมทตอนแรกก็เอา จะเสนอพี่มาร์คเป็นนายกซึ่งเราก็รู้แล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่มาร์คจะเป็นนายก แต่ว่า เหมือนกับโอเคเนี่ยเราตั้ง ฟุตบอลเนี่ยนะมันเป็นเรื่องยากมากที่ทีมฟุตบอลเล็กๆจะไปเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกใช่ไหมมันก็เป็นเหมือนผมโอกาสจะเป็นนายกได้แม่ง จิ๊บจอยแต่ว่า ดันมาร์คขึ้นมาเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะให้กองเชียร์แฟนคลับมาร์คเนี่ยเอ้ยเอาวะพี่มาร์คลงเว้ยช่วยกันเลือกหน่อยแค่นั้นเองนะครับแต่ปรากฏมันผิดแผนหน่อยเราหลังอาจารย์เต้ก็ขึ้นมาเอง อ้าวก็ไม่เป็นไรผมก็ ผมก็ไม่รู้จะไปแย่งกับน้องทำไมอ่ะในเมื่อน้องอยากเอาก็ต้องพักเขาเขาอยากจะเล่นแล้วเราจะจะเลิกอยู่แล้วใช่ไหมครับ เนี่ย ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรไอ้ผมอยู่ตรงไหนก็ได้ครับไม่ได้เบอร์สองเบอร์สามก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอก แต่แกก็ใส่ชื่อคนที่จะเป็นชิงนายกก็อาจารย์เต้เบอร์หนึ่งผมเบอร์สองเบอร์สามอาจารย์ก็แค่ใส่ชื่อไป มันไม่มีหรอกที่จะได้เป็นไม่ได้เป็นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ที่พรรคแม่งเปิดตัวใหม่มีเงินอยู่ไม่ถึงสิบล้านเนี่ย นะครับ มันจะได้สสแล้วกี่คนกันเงินจะส่งค่าสมัครยังไม่มีเงินจะทำป้ายลูกพรรคก็ยังไม่มีต้องอาศัยน้องๆช่วยกันขี่คอปีนกันแขวนป้ายทำเสาไฟฟ้ามั่งให้แฟนคลับช่วยขึ้นป้ายหน้าบ้านมั่ง อันนั้นคือนี่คือที่มามัน นะครับอ่าแต่เนี่ยเราทำมาเราก็สนุกสนานด้วยกันก็ไปกินไปหาเสียงไป แล้ววันนี้คุณมาเต้ว่าไงก็คือผมผมลำบากใจมากเลยนะครับ นะครับ คือ ผมไม่เคยรู้สึกโกรธเคืองอะไรเขานะ ผมมองว่าผมไม่เคยมีการโกรธอาจารย์เต้ไม่แต่นิดเดียวนะผมก็เฉยเฉยอ่ะ ก็ชีวิตเขาอ่ะ ใครทำยังไงเขาก็ได้อย่างนั้น ในเมื่อเขาจะเดินเส้นทางการเมืองเขาก็เดินของเขาตามเขาก็เขาเราส่งเขาถึงฝั่งไปแล้วนี่ ใช่ไหมครับเขานี่เขาอยู่ในสภาแล้วอ่ะแล้วผมจะเอ้ยมึงแม่งโอ้โหกู มันไม่ใช่เรื่องน่าเสียอกเสียใจเลยนะครับนะ แค่นั้นเองผมก็เลยรู้สึกไม่เฉยๆนั่น คือถ้าคุณไม่พอใจเขาคุณอยากจะคอมเมนต์แล้วคุณก็ไปหาเขาที่นั่นอย่ามาถามที่ผมเลยอย่าทำให้ผมต้องลำบากใจ ผมอยากจะ รักษา ความหยิ่งทรนงผมไว้ ผมไม่จะต้องมาจะต้องมาอดควรโวยวาย ฟูมฟายร้องไห้สอบตกโอ้ยไร้สาระเลอะเทอะ ผมนึกบอกนะว่าเออมีคนบอกนะพรรคผมนะจุดขายเราคือขายคือความจนไงอาจารย์ ก็เราไม่มีตังค์ไงใช่ไหมครับ แล้วเราไม่มีตังค์เราก็ขายความจุดขายของเราคือความจนไง ก็สู้แบบจนๆน่ะ สนับสนุนมาร์คเลือกพรรคไทยศรีวิไล concept แค่นั้นเอง ก็จบไปแล้วนี่มันผ่านไปแล้ว นั้นมันผ่านไปแล้วก็มันผ่านไป อย่าไปลื้อฟื้นไปฟื้นฝอยหาแต่เข็บไปทะเลาะกันไป เอาลากไส้กันผมว่าแม่งไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมแน่นอนนะ ผมก็รู้ภูมิใจนะ ผมบอกเลยว่าเนี่ยผมรู้ภูมิใจมากว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะผมเคยตั้งพรรคการเมือง นะบางคนอาจจะรู้ว่าทำไมผมจะต้องโกรธแค้นไทยศรีวิไลโกรธแค้นอย่างนี้แต่ผมกลับไม่คิดแบบนั้นนะนี่สาบานต่อหน้าไฟ ผมไม่เคยโกรธ ผมไม่เคยเสียใจ ผมภูมิใจมากว่าครั้งหนึ่งผมเคยตั้งพรรคการเมืองสำเร็จ และผมสามารถส่งสสเข้าสภาได้หนึ่งคน นะครับแล้วถ้าเกิดเต้ได้เป็นรัฐมนตรีผมจะยิ่งดีใจใหญ่คุณรู้ไหมครับ มาร์คแม่งตั้งพรรคครั้งแรกไอ้เชี่ยแม่งได้สสหนึ่งคนได้เป็นรัฐมนตรีด้วย แล้วเราก็ไม่ได้มีเงินมีทองนะเราไม่ได้เราไม่ได้มีคนมาเป็นนายทุนมันทุ่มให้เรามากมายนะฉะนั้นวันนี้คุณคิดดูสิ่งนี้ผมควรจะเก็บมันไว้ดีหรือเปล่า ไปคุยใครนะโอ้ใครโอ้ยมาร์ควันนี้ผมเป็นมาร์คแม่งเก่งนะเว้ยแม่งโง่โห มันตั้งพรรคกับไอ้เต้เนี่ยมันได้สสคนหนึ่งนะสมัยแรกก็ได้นะตังค์มันก็ไม่มีนะ น่าภูมิใจไหม โอ้ยเต้แม่งต้มผมหลอกผมมันหักหลังผมมันโกงผมนะ อันไหนมันเท่กว่ากันวะ คุณว่าอันไหนมันน่าภูมิใจกันผมว่าเฮ้ย ผมคุยถึงเรื่องพรรคไทยอยู่อะไรด้วยความสนุกนะผมบอกเวลาผมคุยกันโอ้ยสมัยก่อนนะเจอน้องๆเฮ้ยจำได้ป่าววันนั้นที่เองแม่งเอาพี่ไปนอนห้องแม่งไม่มีกลอนประตูไอ้สัส กูต้องเอากระเป๋าผ้านะมาบังประตูไว้ไอ้เหี้ย ต้องเอากระเป๋าอะมาปิดประตูประตูแม่งกลอนแม่ง คือตีนถีบก็คงประตูหลุดอะ แต่ก็สนุกขำๆ ใช่ไหมเฮ้ยจำได้ไหมที่คืนนั้นแม่งเราแม่งไม่มีแล้วเงินน้ำมันรถแล้วเรานั่งแดกมาม่ากันที่หน้าเซเว่นกันนะนั่งเรียงกันเป็นแผงเลยนะมาม่าเอาจนน้ำร้อนของของไอ้ไอ้เซเว่นก็หมดอ่ะ คือแม่งมาม่าคนละห่อ ช่วงช่วงที่ทำงานพรรคการเมืองนี่นะ ผมคือคลังสมองคุณเข้าใจไหมครับ แต่เต้เขาเป็นคนรับเรื่องจัดการเรื่องบริหารเรื่องนัดประชุมเรื่องจัดสถานที่นะแต่ผมเป็นคนที่ เอาไงดีวะจะคิดแคมเปญอะไรดีวะครับ ช่วงแรกๆโอ้โห มาเช่ารถตู้ใส่เสื้อขาวทั้งทีมเดินหาเสียงกันโอ้โห สนุกสนานใช่ไหมครับ นอนโรงแรมคืนละพันห้า เช่ารถตู้นอนกัน เสร็จเพราะเช้ามาโอ้โหซัดอาหารเช้าที่โรงแรมคุยกัน ตอนบ่ายจองร้านอาหารไว้เอ้ยเราเสร็จแล้วไปกินที่ร้านนี้พอตอนเย็นนั่งริมแม่น้ำโขงโอ้โหนั่งกินข้าว สนุกสนานมากพอช่วงท้ายเฮียตังค์แม่งไม่มีแล้วนอนโรงแรมคืนละสามร้อย <laughs> ประตูก็พังหน้าต่างก็ผุแอร์แม่งเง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 งใช่ครับ กินมาม่านั่งกินมาม่ากัน เฮ้ยวันนี้แม่งเวลาไม่พอแล้ว แดกมาม่าให้เวลาลงมาทุบนั่งกินมาม่าในรถ กลายเป็นความสนุกสนาน สนุกสนานมากเลยนะครับ มันทำให้เรารักกันนะครับ มันทำให้หลายๆคนวันนี้คือพรรคไทยศรีวิไลไม่ได้มีแค่เต้นะครับ มีไอ้จ๋ามีอุ๋มอิ๋มมีชมพู่มีก๊อฟมีโอ้คนต้องเยอะต้องแยะ ถ้าไม่น้อยใจทำไมออกจากพรรค ลาออกจากรองหัวหน้าพรรคครับลาออกจากรองหัวหน้าพรรคก็ไม่รู้จะอยู่ทำไม ก็โอเควันนี้เขา แนวทางเขาคือเขาสนับสนุนบิ๊กตู่ ผมก็บอกถ้าอยู่กับบิ๊กตู่กูก็เพ่นก่อนละกันนะครับก็แค่นั้นเอง จะน้อยจงน้อยใจหาอะไรเล่า ถ้าผมยังอยู่เป็นรองหัวหน้าพรรคแล้วเกิดแม่งโดนอะไรขึ้นมากูไม่ซวยไปด้วยแล้วครับโดนยุบพรรคตัดสิทธิ์ทางการเมืองมาเห็นไหมว่า อนาคตใหม่โดนทั้งช่อทั้งปิยบุตรทั้งหมดอ่ะแล้วกูจะอยู่ทำเกลืออะไรเล่าเออจะอยู่ทำไมอ่ะ เออเห็นไหมครับผมก็ออกมาใช้ชีวิตของผมอิสระกันเอง นี่ผมก็แล้วผมไม่เห็นมีข้อจำกัดเนี่ยผมไม่เห็นต้องเข้าพรรคไม่ต้องไปทำอะไรเลยทุกอย่าง ไปชุมพรรคผมไม่เห็นต้องไปไม่ต้องทำอะไรเลย เต้เขาหวังอะไรก็เรื่องเขาด้วยครับมันเป็นเรื่องชีวิตเขานะครับนะ ชีวิตเขาผมผมไม่อิจฉาใครไม่โกรธใครไม่เกลียดใคร นะครับ ผมเป็นของผมแบบนี้นะ ผมมีความสุขนั่งนึกถึงนะครับ เจอชมพู่โอ้พี่มาอย่าทิ้งกันไปพี่มากลับมาเลยคุณน่าภูมิใจไหมวันนี้น้องๆเจอนะโอ้ยพี่มาจะทิ้งเราไปจริงๆเหรอ โอ้พี่คงไม่ไหวน้องเอ้ยพี่แก่แล้ว กูไปกับพวกมึงมึงก็เอากูไปลำบากอีก มึงก็เอากูไปแม่งตะลอนเอากูกูเกลียดขึ้นยืนท้ายรถมึงก็เอากูขึ้นท้ายรถ นะมึงดูเด็กมึงให้กูไปอยู่กับมึงพอแล้วกูไม่เอาแล้วเอา โอ้พี่มาจะทิ้งกลับมาเห็นไหม คนในไทยศรีวิไลไม่มีใครเกลียดผมนะครับ เขาจะดีใจมากถ้าผมกลับไปแต่ผมคงไม่กลับผมคงไม่กลับยังไงก็ไม่กลับ แต่ผมบอกว่านะพี่ออกมาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้โกรธกับพวกเราทุกคนก็ทุกอย่างจำทุกคนเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม แต่เพียงแต่ว่าพี่มีชีวิตของพี่ จะไปแบบเดิมมันก็คงไม่ได้มันไม่ใช่ตัวตน นะครับ และพี่คือมันพญาอินทรี ต้องบินเดี่ยว <laughs> พี่ไม่ใช่นกกระจอก <laughs> ที่ต้องไปบินเป็นฝูง นั้นพี่ขอเป็นพญาอินทรี โบยบินอย่างเดียวได้แม้จะเหงาหนาวเหน็บแต่ก็คือพญาอินทรี <laughs> มันไส้ไหม ฮะ เออ นั้นผมบอกเลยผมมีความสุขผมไม่เคยผมไม่เคยโกรธหรอกผมก็ นะ ผมไม่เคยโกรธไม่เคยอิจฉาไม่เคยอะไรดีใจกับน้องเออ แล้ววันนี้ทุกคนเวลาผมไปคุยทุกคนเอ้ยเนี่ยนะมาร์คโอ้โหมาร์คมันเก่งมันทำพรรคได้คุณดูดิครับ ผมโอ้ยพรรคไทยอยู่เลยแม่งเฮียระยำหมาคุณจะพูดทำเพื่ออะไรนะครับเผาบ้านตัวเองคุณว่ามีใครชื่นชมคุณไหม ครับ นะคุณว่ามันน่าชื่นชมไหมกับการแม่งออกจากบ้านมาแล้วกินบนเรือนขี้บนหลังคาเผาบ้านตัวเอง ทำร้ายเพื่อนเก่าแทงหลังเพื่อนเก่า คุณว่ามันน่าชื่นชมไหมคนแบบนั้นน่ะ ผมเป็นคนแบบนี้ทำไมผมถึงมีคุณค่าทำไมวันนี้โอ้โหมีเทียบเชิญมารอเลยพี่มาร์คมาอยู่กับเรามาร์คมาอยู่กับเราเถอะมาร์คอยู่กับเราเต็มไปหมดเลยอ่ะ ผมขอคิดดูก่อนนะเรื่องการเมืองแม่ง การเมืองไทยมันไม่ใช่ ไม่ใช่สไตล์ผม นะครับ เออนะ ดังนั้นจำไว้นะครับ ผมไม่เคยเกลียดไทยศรีวิไล และผมก็ไม่ได้เกลียดอาจารย์เต้ด้วย ผมไม่ได้โกรธ ผมยังภูมิใจในความเป็นไทยศรีวิไล เพราะเป็นพรรคที่ผมสร้างมากับมือ ผมใช่ผมเอาตีนไปขยี้พรรคตัวเองเหรอ ใช่ไหมครับ ส่วนอาจารย์เต้ก็โอเควันนี้เราคิดไม่ตรงกันเราก็ต่างคนต่างเดินนะแค่นั้นเองทำไมจะต้องทะเลาะกันเหรอ จะต้องทำลายกันเหรอ จะต้องลากไส้กันเหรอครับคุณชอบคนแบบนั้นจริงๆเหรอ ถ้าผมเป็นคนแบบนั้นคุณจะมาติดตามผมกันไหม จะคือเหนียวแน่นกับผมไหมครับโอ้ยมาร์คแม่งก็แค่คนที่ต่อสู้เพื่อ ยศถาบรรดาศักดิ์ มันไม่ใช่นะวันนี้ผมกำลังต่อสู้เพื่อสานต่ออุดมการณ์ของผม อุดมการณ์ผมสลักไว้บนหน้าผา ส่วนวิธีการผมเขียนอยู่บนพื้นทราย นี่ไง ผมโบยบินอย่างพญาอินทรี มีหลายคนโกรธแทนผมอย่าโกรธเขาเลยครับ อย่าโกรธเขาเลยครับ โกรธเขาเราก็เจ็บเองทำร้ายตัวเราเอง วันๆเราก็ไม่มีความสุข ลืมไปเถอะ อย่าอาฆาตพยาบาทคิดล้างแค้นเอาคืนใครนะทุกอย่างเป็นประสบการณ์ นะครับ ไม่ต้องโกรธแทนผม ไม่ต้องเกลียดเขาแทนผมผมยังไม่เกลียดเลย ใช่ไหมครับ ดังนั้นก็ลืมลืมมันไปซะ นะอย่าลืมว่าวันหนึ่งนะถ้าไม่เต้ ไม่มีเต้ผมก็ไม่เคยได้มีตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าพรรคนะ ผมก็มีโอกาสได้ไปยืนหลังท้ายรถ ไม่มีโอกาสได้ไปนอนในโรงแรมจิ้งหรีด มีโอกาสได้นั่งกินมาม่าเป็นฝูงใช่ไหมครับ ผมว่านี่ก็คือความดีของเต้นะ ทุกวันนี้ เขาก็ดูแลลูกพรรค เด็กๆหลายคนก็ยังมีงานทำ ใช่ไหมจ๋าอุ๋มอิ่มทุกนี้ก็ยังมีงานทำก็ยังมีอาชีพจารย์เต้เขาก็ดูแลก็ยัง จ่ายเงินดงเงินเดือนอยู่ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่ครับ เฮียไม่เบื่อพวกปวดแล้วมันจะปวดก็ปวดไปเดี๋ยวมันเมื่อยมันก็เลิก <laughs> ก็วันนี้ผมบอกแล้วผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วไงแต่ก่อนผม ลุกผมมันคือจิ๊กโก๋ผมยาวนะผมก็ต้องบู๊หน่อยตอนนี้ผมก็จะโชว์มาดนักวิชาการครับ วันนี้ผมกำลังเล่นบทเสนาธิการ เล่นบทนักวิชาการ ตอนนั้นผมเล่นบทศิลปินการเมือง อารมณ์คุ้มดีคุ้มร้าย ใช่ไหมครับ ไว้ผมยาวปล่อยเนื้อปล่อยตัวนั่นคือความสุขของผมใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมตัดผมตัดเผ้าทุกอย่างที่ผมทำมีนัยยะหมดนะครับ วันนี้ผมกำลังจะโชว์ให้ดูไอ้ที่มันเคยทะเลาะผมเอาเนี่ย กูจะดูด้วยว่าวันนี้อ่ะกูจะเปลี่ยนบทบาทเล่นกับมึงบ้าง สมัยก่อนกูเล่นแต่เกมบุกใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมเล่นเกมรับแล้วเห็นไหมครับ
กดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาด